สวัสดีค่ะ พบกับ Napapat Coach ในสไตล์การสอนในรูปแบบของครู Napapat นะคะ ในวันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนวิธีการสร้างโลโก้ที่เป็นของตัวเองแบบง่ายๆนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีวิธีการสร้างอย่างไรนะคะ เริ่มต้นเราก็ต้องเปิด power point ขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาสร้างรูปแบบกันค่ะว่าเราต้องการจะได้โลโก้แบบไหนนะ ทีนี้คุณครูก็จะอยากได้โลโก้ที่ เป็นรูปของวงกลมก็จะ insert นะคะ เลือกที่ shape นะคะ เลือกที่ shape แล้วก็ไปหาวงกลมสองชั้นนี้เป็นรูปโดนัทนี้นะคะ คลิกมาเลยนะคะ ทีนี้เราก็วาดโดนัทออกมาค่ะ นะจะให้มันใหญ่มันเล็กยังไงก็ได้เอาใหญ่ ๆ ไว้ก่อนก็ได้ค่ะนะคะวาดมาเลยแบบนี้นะคะ ได้โดนัทหนึ่งวงแล้วนะ อยากให้มันมีข้างในที่กว้างขึ้นนะคะ เราก็จิ้มตรงจุดสีเหลืองๆนี้ แล้วก็ลากเข้าไปค่ะ อ่ะก็จะมีข้างในกว้างขึ้นแล้ว ถ้าอยากได้เป็นแบบวงรีๆหน่อยก็บีบมันเข้ามา แบบนี้นะคะอ่ะลักษณะนี้ แต่เราไม่ได้อยากได้วงกลมอย่างนี้ทั้งวงเลยนะคะ เราอยากให้มันเป็นแบบส่วนสองครึ่งวงกลมอะค่ะสองอัน เราก็จะใช้วิธีการคือลากสี่เหลี่ยมตัวนี้มาค่ะ สี่เหลี่ยมนี้จะกว้างจะยาวอย่างไรนะคะ ความกว้างเนี่ยจะมากจะน้อยขึ้นกับว่าเราต้องการแบ่ง วงกลมนี้ให้มันห่างกันขนาดไหนนะคะ แล้วเราก็เอามาซ้อนกันไว้ตรงนี้ ให้มันกึ่งกลางนะคะ ตรงนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดส่วนที่เราไม่ต้องการเนี่ยออกนะ วิธีการตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกก็คือเราก็คลุมเลยค่ะ คลุมทั้งหมดนี้เลยนะคะปึ๊บ เสร็จแล้วก็ไปที่ format ค่ะ ก็มาเจอตัวนี้ค่ะ คลิกเข้าไป ไปเลือก segment นะคะ ให้เขาแยกส่วนให้นะปึ๊บ อ่า ก็จะแยกส่วนละ ทีนี้พอเขาแยกส่วนเนี่ย ตรงไหนที่เป็นเส้นตัดกันก็จะเป็นหนึ่งส่วนนะคะ ตรงนี้เราก็จะมาเริ่มเอาส่วนที่เราไม่ต้องการเนี่ยออกไปเลยนะคะอ่าครูก็ไม่ต้องการข้างใน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่รูปภาพนะตัวนี้เราออกต้องไม่ต้องการตัวนี้ เพราะว่าให้วงกลมเขาแยกจากกันให้มันมีมิติหน่อยนะคะอ้าวก็จะดูไม่ทึบละ นะคะ สีเราก็เปลี่ยนได้นะคะครูต้องการสีแสดดำ เพราะฉะนั้นข้างบนก็เป็นสีแสดเหมือนเดิมข้างล่างเนี่ยครูเปลี่ยนเป็นสีดำเลย ตัวนี้ อ่ะก็ใช้เป็นสีดำอ่ะก็ได้ละแสกดำตามต้องการ ตรงกลางเนี่ยเราก็จะเอารูปมาไว้นะคะ เราก็ใช้วิธีการนะคะไปก๊อปรูปมานะ โดยที่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีไว้ในเนี้ย เราก็ไป insert picture แล้วก็แคปมาเลยนะคะก๊อปมาเลย นี้ครูเอามาวางไว้ที่นี่ละนะ ก็จะเอามาก๊อปที่นี่ก่อน ก๊อปภาพไป copy เลย แล้วก็ไปวางที่หน้านี้ เห็นนะ ก็มาวางภาพเรียบร้อยนะคะ จัดขนาดภาพให้ได้ตามต้องการค่ะ อ่ะครูก็ต้องการภาพประมาณนี้ใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้วางใหญ่ๆ เห็นหน้าครู Napapat ชัดๆ เราก็จะได้ภาพอยู่ตรงกลางเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ตามภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เราจะเห็นว่าเขาอะ อยู่บางวงกลมหมดเลย แต่ข้างบนเราต้องการให้เขาอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะ ต้องการเอาหน้าออกมาข้างนอกนะคะ ก็ให้เห็นอย่างนี้ แต่ตรงนี้ค่ะด้านล่างเนี่ย เราต้องเอาด้านลำตัวเนี่ยซ้อนไปข้างหลัง นะคะ ซ้อนไปข้างหลังของครึ่งวงกลมนี้ก็ไปคลิกที่ครึ่งวงกลมค่ะ แล้วก็เอาครึ่งวงกลมเนี่ยมาข้างหน้าดึงทูก้อน นี่นะคะ ก็ไปซ่อนอยู่ข้างหลังของตัวสีดำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้โลโก้ออกมาแล้วค่ะทีนี้ นะ ก็ได้เรียบร้อยโลโก้ แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ ครูต้องการที่จะใส่ชื่อนะ ใส่ชื่อใส่แบรนด์เข้าไปนะคะ ก็ไปคลิกที่ กล่องข้อความนะคะ ลากมา แล้วก็เขียนข้อความเลือกตัวอักษรเลยค่ะ ก็เลือกตัวนี้ละกันหนาๆนะคะ ขนาดก็เอาตามต้องการเลย เอา สามสิบหก ได้ไหม เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวค่อยมา บวกลบกันไปนะคะ ก็ใส่ชื่อไปก่อนเลยค่ะ อันนี้เราจะเอาไว้ตรงส่วนสีดำนะคะเราต้องการให้อักษรเนี่ย เอ่อเห็นชัดๆในสีดำก็เปลี่ยนสีซะ จะใช้สีแสดก็ได้นะ จะใช้สีแสดตัวนี้ก็ได้ มันก็จะทึบๆหน่อยนะคะ หรือจะใช้สีขาวเลยก็ได้นะ ประมาณนี้ เราต้องการเอาไว้ข้างล่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปสร้างส่วนโค้งกันก่อน อ่า มันขอให้ทำเป็นสีดำก่อนละกัน มันจะได้มองเห็นนะคะ อ่ะ เราก็จะไปสร้างให้มันโค้งก่อน การสร้างให้มันโค้งก็คือ เราก็ไปที่ format นี้เหมือนเดิม แล้วไปที่ text effect นะคะ ไปเลือก transform นะคะ ให้เขาโค้งล่างนะ ตัวนี้โค้งมากโค้งน้อย จิ้มลากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะโค้งให้เราละ ตรงนี้ไว้ทำอะไร ตัวนี้ก็ไว้ดูว่าเขาโค้งขนาดไหน เห็นไหม อ่า แบบนี้เลย ต้องการให้เขาโค้งยังไง เท่ากันหรือยัง แบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะ อ่ะทีนี้เราก็ไปดูว่ามันเข้ากับวงกลมเราไหมที่เราทำไว้นะคะ มองไม่เห็นใช่ไหมก็ต้องเปลี่ยนสีค่ะไปและเปลี่ยนเป็นสีขาว จะได้เห็นชัดๆนะคะ ก็ลงมา ได้ละเรียบร้อยค่ะเราจะเห็นว่าเขาไม่ค่อยกระจายกันออกนะ อยากให้กระจายห่างจากนี้มากๆนะคะ จะได้เต็มครึ่งวงกลมก็ทำได้นะ ก็คุมไว้แบบนี้แล้วก็ไปที่ตัวนี้ค่ะ เอ วี เห็นปะอ่ะคลิกเข้าไปค่ะ มันก็จะมี very tight ก็คือแคบมากๆเลยบีบมาอีก บีบไป อันนี้ห่างปกติ อันนี้ห่าง หรือห่างมากๆ ห่างมากๆตัวจะเล็กไป เอาห่างนี้จะได้สวยๆนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ได้ อ่ะ ก็เสร็จสิ้นตรงชื่อละนะคะ เสร็จแล้วข้างบนเนี่ยค่ะ ด้านบนเนี่ย เราจะ เราจะว่างไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเราอยากจะใส่ข้อความอื่นๆ ใส่ลักษณะของแบรนด์เราหรือหรือช่องเราหรืออะไรก็ได้นะคะ หรือสถานที่ของเราก็ได้นะคะ ก็ใส่เข้าไป ตอนนี้ครูก็เอากล่องข้อความมาใหม่ ไปใช้อักษรเดิมนะคะ ขนาดเมื่อกี้น่าจะ สามสิบหก อ่ะ ก็จะใส่เป็นคำว่า Napapat Coach ค่ะ ตัวนี้เลย Napapat Coach เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็อยากให้เขาโค้งอีกเหมือนกัน แต่ทีนี้เป็นเป็นโค้งขึ้นบนใช่ไหมก็มาที่ format เหมือนเดิมนะคะ format คลิกไป ไปที่ text effect ค่ะ ลงมาข้างล่างค่ะ transform เลือกตามอิสระเลยนะ ก็ให้เขาโค้งบนตัวนี้ปึ๊บ อยากให้เขาโค้งมากแค่ไหน อ่าลากไป ไม่สมดุลใช่ไหม ตัวนี้แหละเป็นตัวจับเห็นปะอ่าประมาณนี้ แล้วก็ลากมา ให้เขาเข้าไปอีกได้ก็เลื่อนแบบนี้ค่ะนะคะ ก็เข้าไปเรียบร้อยละ อยากให้เขาห่างเหมือนกัน ก็ต้องไปที่นี่ แล้วก็ไป รูสนะคะ ก็จะกระจายห่าง อันนี้ก็จะห่างมากแต่ตัวจะถูกบีบค่ะ เอาแค่นี้พอ ปึ๊บ อ่ะได้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโลโก้ของเรานะคะ แต่เขายังแยกส่วนกันอยู่เนาะ เราสามารถที่จะกรุ๊ปส่วนเขาได้เลยค่ะ คลุมเลยนะคะ แล้วก็ไปที่กรุ๊ปแบบนี้ เราก็จะได้เขารวมกลุ่มกันแล้วค่ะ ถ้าเราอยากจะเก็บตัวเดิมไว้นะคะ แต่เราก็ยังอยากได้โลโก้ที่เป็นภาพเดียวกันอยู่ทำยังไง เราก็จะคลุมดำอย่างนี้ค่ะ นะคลิกขวาค่ะ อ่ะคลิกขวาตัวนี้ นะแล้วเราก็ copy เราไม่กรุ๊ปนะเราใช้ copy copy เสร็จแล้วเราก็มาวางโดยการคลิกขวาอีกทีหนึ่งแต่ให้เราวางเป็นรูปภาพเห็นไหมคะให้เราวางเป็นรูปภาพแบบนี้ วางไป พอวางรูปภาพแบบนี้ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ย อ่าไปทั้งกลุ่มเลยนะคะจะย่อส่วนมันก็จะเป็นอัตราส่วนเดิมไม่เพี้ยนถูกไหมไม่เบี้ยวแล้วนะคะตามต้องการย่อเข้าไปมันก็จะได้สัดส่วนเหมาะสมทำอย่างไรก็ได้เห็นไหมคะไปด้วยกันหมดเลยแต่ตัวเนี้ยมันจะแยกอยู่เราดึงออกมาก็ออกนะ ลักษณะนี้นะคะ โอเคค่ะคลิปนี้นะคะก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับเราไม่มากก็น้อยเนาะเอากลับไปใช้นะคะสำหรับเด็กๆที่จะทำ power point นำเสนอผลงานครูนะคะเด็กๆก็จะใช้เทคนิคนี้ได้นะคะในการสร้างโลโก้ของตัวเองนะคะเพื่อจะไปใส่ใน power point ให้เห็นว่าเอออันนี้เป็นของใครนะคะก็ดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้ประโยชน์จากคลิปที่ครูตั้งใจทำให้ครั้งนี้นะคะขอบคุณ